วันนี้เรากับเพื่อนนะคะ อยู่กันที่ร้าน yakinikulike ค่ะ เป็นร้านเนื้อย่างแบบ à la carte นะคะ เคยรีวิวร้านนี้ไปแล้วนะคะ ร้านนี้ที่สามารถมาทานคนเดียวก็ได้ เพราะว่าเขาจัดเซตเนื้อให้แบบนี้เลยค่ะ ภายในเซตก็จะมีเนื้อมีข้าว มีสลัด มีน้ำซุปค่ะ สามารถเลือกปริมาณเนื้อได้ด้วยนะคะ เริ่มตั้งแต่ หนึ่งร้อย กรัม สองร้อย กรัม แล้วก็ สามร้อย กรัมค่ะ ถ้ามาคนเดียวนะคะ เราก็จะได้ที่นั่งแบบนั่งทานคนเดียว เตาเดียวไปเลยค่ะ ส่วนซอสที่นี่นะคะก็ดีมากๆเลย มีให้ประมาณทั้งหมด สี่ ซอสนะคะ เอาซอสมาทานกับข้าวอย่างเดียวก็ยังอร่อยเลยค่ะ วันนี้สั่งมาก็คือเป็นเซตเนื้อคารูบินะคะ ใครที่ชอบเนื้อแบบมีมันแทรกๆนะคะ ต้องชอบเนื้อคารูบิค่ะ จิ้มน้ำจิ้มทุกครั้งเลยค่ะ เพราะว่าอร่อยมาก เนี่ยค่ะ เอาน้ำจิ้มนะคะ มาราดกับข้าวแบบนี้ก็ยังอร่อยเลยค่ะ ในส่วนเนื้อนะคะ ก็สามารถเลือกได้เลยมีหลายส่วนมากๆเลยค่ะ ส่วนใครไม่กินเนื้อนะคะ ก็มีหมูแล้วก็ไก่ให้ด้วยนะคะ ส่วนใครที่ไม่ชอบกินเนื้อแบบชิ้นเล็กๆนะคะ ที่นี่เขาก็ยังมีชุดสเต็กแบบสเต็กวากิวให้ด้วยค่ะ จริงๆนี่เป็นทางเลือกอีกทางเลือกหนึ่งเลยนะคะ เวลาเพื่อนๆที่ไม่ได้อยากกินบุฟเฟ่ต์นะคะ ก็กินแบบเป็น à la carte เป็นชุดแบบนี้ก็ดีเหมือนกันนะคะ แต่ถ้าเกิดวันหิวหิวๆและต้องสั่งเพิ่มอีกเนี่ย แบบเราเนี่ยค่ะ แนะนำให้ไปทานบุฟเฟ่ต์จะดีกว่านะคะ แต่แนะนำร้านนี้นะคะ ซอสดีเนื้อดีค่ะ ค่าเสียหายค่ะ